สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับเชื่อมโยงไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจนะครับ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามา เริ่มต้นกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกครับก็มีประเด็นใหญ่ออกมาเลยนะครับเป็นรายงานจากสื่ออังกฤษอย่าง The Independent นะครับ มีการระบุว่าตอนนี้ตัวเต็งในการคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสเนี่ยมี2ทีมนะครับ นั่นก็คือลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถือว่าเป็นตัวเต็งทั้งคู่นะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเตรียมตัวที่จะเสริมแนวรับ รายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยมีการเสียทั้งซาดิโอมาเน่นะครับเตรียมที่จะเสียซาดิโอมาเน่เพราะว่ามีข่าวการย้ายทีมนะครับ แล้วก็มีการไปของดีวอกโอริกี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ลิเวอร์พูลจะมีการซื้อแนวรุกเข้ามาใหม่นะครับซึ่งชื่อของดาร์วิน นูนเยสเนี่ยกลายมาเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยมีการระบุเพิ่มเติมครับว่าเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ทีมงานเนี่ยกำลังให้ความสนใจดาร์วิน นูนเยสแนวรุกของเบนฟิก้าอย่างหนักนะครับเนื่องจากว่าฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูนเยสในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปของทางเบนฟิก้าเนี่ยคือผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับ แถมทั้งว่ากันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งที่ ก็มีโอกาสที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปครอบครองเหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะเดียวกันแมนยูก็พยายามที่จะทำแบบเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือประเด็นที่มีการเล่นกันออกมานะครับแต่ก็เชื่อกันว่าทั้ง2ทีมเนี่ยมันไม่ใช่งานง่ายของทั้ง2ทีมนะเพราะว่าค่าตัวณปัจจุบันที่เบนฟิก้าตั้งกันเอาไว้เนี่ยอยู่ที่100ล้านปอนด์นะครับทำให้ทั้ง2ทีมเนี่ยก็คิดหนักเป็นพิเศษในตอนนี้นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นคู่ปรับทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามเลยนะในการคว้าตัวนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็มีการเล่นข่าวกันออกมาจากมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่หวังที่จะเซ็นฟรีคริสเตียน อีริกเซน กองกลางทีมชาติเดนมาร์กเข้ามาร่วมทีมนะครับหลังจากที่นักเตะกำลังจะหมดสัญญากับทางเบรนท์ฟอร์ดในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวของลิเวอร์พูลอีกรอบหนึ่งนะครับมีรายงานออกมานะครับว่าบาร์เซโลนาก็ยังหวังที่จะมีการเซ็นสัญญาคว้าตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ปัจจุบันเนี่ยสัญญาก็เหลือกับทางลิเวอร์พูลเพียงแค่ปีเดียวนะครับก็คือ ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยบาร์ซ่าก็หวังว่าจะมีการเซ็นฟรีนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยโรมาโน่เนี่ยก็ออกมาคอนเฟิร์มนะครับว่าเรื่องของโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยคือเจ้าตัวเนี่ยก็อยากต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปนะครับแล้วก็ยังแฮปปี้ดีนะครับเรื่องของการย้ายทีมก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะอยู่ในช่วงซัมเมอร์นี้หรือว่าซัมเมอร์ปีหน้านะครับก็ยืนยันชัดเจนดีจากโรมาโน่นะครับ ขณะที่เชลซีเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าถูกยกเป็นทีมตัวเต็งที่จะได้ตัวอุสมานเดเบเล่ครับปีกของบาร์เซโลนาที่กำลังจะหมดสัญญากับทางบาร์ซ่าในช่วงสิ้นเดือนนี้แบบฟรีๆนะครับตามรายงานจาก Talk Sport นะครับ แล้วก็โรมาโน่ได้ออกมาการันตีเรื่องของดีลฮูโก้เอกิติเก้นะครับซึ่งเป็นกองหน้าดาวรุ่งของทางสโมสรแลงนะครับซึ่งนิวคาสเซิลมีการตกลงค่าตัวได้แล้วนะครับอยู่ที่30 ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก 5 ล้านยูโรได้นะครับก็ confirm จริงๆติดต่อกันมาตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วนะครับนะ แล้วก็เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ซิตี้เนี่ยมีการตั้งราคาค่าตัวของนาธานอาเก้แนวรับของทีมอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์นะครับหลังจากที่แนวรับรายนี้กำลังได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลตั้งแต่ช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ นิวคาสเซิลยังคงให้ความสนใจอยู่นะครับ ส่วนเรื่องราวของจาลูก้าซามาค่านะครับ กองหน้าของทางซาซูโอโรที่กำลังมีข่าวร้อนแรงกับหลายๆทีมในยุโรปเนี่ยนะฮะล่าสุดก็ไปมีข่าวกับทางอาร์เซนอลนะครับซึ่งอาร์เซนอลได้มีการยื่นข้อเสนอไปแล้วนะครับแต่ว่าตามรายงานล่าสุดก็คือซาซูโอโรเนี่ยมีการบอกปัดค่าตัวอยู่ที่35ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลยื่นเงินเข้ามานะครับก็เลยแพ้กันไปรอบแรกนะครับ ส่วนเรื่องของเกี่ยวกับยานิคคาราสโกเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีข้อมูลระบุกันออกมาครับว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลรวมถึงแอสตันวิลล่าต่างมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญายานิคคาราสโกปีกทีมชาติเบลเยียมของแอตมาดริดนะครับแต่ว่า เรื่องของดีลดังกล่าวเนี่ยก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับเพราะว่านักเตะก็ยังไม่ได้แบบมีการเอ่ยปากแต่อย่างใดเกี่ยวกับอนาคตนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ